เอาละครับ เรื่องสุดท้ายนะฮะ เนื่องจากว่าอาจารย์อรพันธ์นะอาจารย์อรพันธ์ติดภารกิจด่วนนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้มาในวันนี้ฉุกเฉินมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตอาจารย์เตรียมสไลด์ให้เราด้วย โดยคร่าวๆเนี่ยที่ผมจะขออนุญาตเล่าให้ฟังคร่าวๆคือเรื่องไตเนี่ยมีความสำคัญมาก เพราะมันเกี่ยวกับทุกโรค เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องไตมาก่อนนะครับ ไตเนี่ยที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังไว้ว่าหลาย ๆ อัน ส่วนใหญ่เรื่องไต secondary cause หมดครับ nephrotic ต่างๆ เพราะงั้นจำอันเดียว nephrotic range โปรตีนนะฮะที่รั่วมาจากปัสสาวะเนี่ยเกิน สามร้อย มิลลิกรัมขึ้นไปต่อวัน อันนี้ถือว่ามีปัญหาแล้วต้องหาแล้วนะฮะ แต่คนท้องเนี่ยมันอยู่ได้ฮะสามสิบถึงสามร้อยเนี่ยพอประมาณ อันนี้พอพอพอต้องต้องเล็งไว้ก่อนแล้ว แต่เกิน สามร้อยเนี่ยต้องมีปัญหาต้องหาสักอย่าง common ส่วนใหญ่เวลาอาจารย์เขา approach ครับ เกิดตั้งแต่ก่อนคือ cause pre-renal แล้วก็ตัว renal เอง แล้วก็หลังจากนั้นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดจาก pre-renal คืออะไรก็ตามที่ทำให้volume มันน้อยฮะอ้วกนี่ก็ได้นะ แพ้ท้องเยอะ ส่วนที่ สอง ครับ preeclampsia ก็อยู่ตรงนี้แหละ ปัญหามา evo เรื่องไต acute fatty liver ของอาจารย์บอยมาหมดอยู่ในนี้เลยนะครับ work up นี่สำคัญ เรื่องไตสำคัญมากว่าเราจะหาอะไรบ้างสัก screening ง่ายที่สุดนะฮะ ยู เอ อันที่ สอง คือไปหา UPCI หรือ UPCR เรื่องเดียวกัน cut off ก็ ศูนย์จุดสาม ขึ้นไป ตัวจะ represent เดียวกันครับว่า ยี่สิบสี่ hour เนี่ย ถ้าเกิดว่า UPCI ศูนย์จุดสาม มันจะประมาณสัก ยี่สิบสี่ hour proteinuria สักประมาณ สามร้อย นะครับ อันนี้เป็น range คร่าวๆทั่วไป อื่นๆครับก็เป็น creatinine ด้วยนะฮะ condition อะไรบ้างล่ะที่ต้องควรหาฮะเก็บไว้ก่อนเลย คนไข้ที่มีภาวะพวกนี้นะครับ แล้วมาฝากครรภ์ครั้งแรก ๆ อันที่หนึ่งครับ chronic hypertension เก็บ proteinuria ไว้ก่อนไม่ว่า evidence อะไรก็ตาม เก็บ ยี่สิบสี่ hour ได้ยิ่งดี สอง ครับเป็นเบาหวานไม่ว่าจะเป็น type ไหนนะ type หนึ่ง type สอง ก็ได้นะ เอส แอล อี หรือแนวโน้มจะมีโรคไตอยู่แล้ว คร่าวๆประมาณนี้เรื่องก็ตามที่มีแนวโน้มจะมีวันหนึ่งจะมี involve เรื่องไต เก็บ ยี่สิบสี่ hour ไว้ก่อนจะมีประโยชน์สูงมากนะฮะแล้วก็มีผลมากๆเลยในเรื่องของคนไข้ที่มีปัญหาเรื่อง ซี เค ดี ฮะ chronic kidney disease ไปแล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องเยอะเลย เราเจอบ่อยๆก็ preeclampsia เป็น HELLP เป็น preterm ฮะแล้วก็มีโอกาสที่เป็นเด็ก stillbirth ได้ abortion ก็ได้นะฮะแล้วก็มีปัญหาเหมือนเดิมเด็กตัวเล็กนะฮะเรื่องคล้ายๆกันเลยวนไปวนมาเนี่ยเรื่องไตมีผลต่อสำคัญมาก ค่าของ creatinine มีความสำคัญเหมือนกัน สี่ outcome หลักๆครับ อันที่ หนึ่ง คือ preeclampsia preterm เอฟ จี อาร์ แล้วก็ long term ของ renal problem ยาวเยอะ creatinine ยิ่งแย่ สี่ อย่างนี้ยิ่งแย่ขึ้นนะฮะ management คร่าวๆฮะเดี๋ยวอาจารย์กิรวีเล่าให้ฟังอ่ะผมสรุปให้คร่าวดีมากเลยครับ ต่อไปครับเรียนเชิญครับอาจารย์กิรวีฮะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็อันนี้เป็นคาบสุดท้ายก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงคาบสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็หัวข้อ kidney ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกพูดประเด็นที่สำคัญบางส่วนละกันนะครับ ทีนี้ เวลาเราพูดถึงคำว่า kidney disease หรือ chronic kidney disease เนี่ยส่วนใหญ่ทุกท่านเคยได้ยินคำว่า จี เอฟ อาร์ ใช่ไหมครับ ซึ่ง จี เอฟ อาร์ ก็เป็นตัวแบ่ง stage ของ ซี เค ดี จะเห็นว่าในตารางนี้ที่ผมเอามาจากของสมาคมโรคไตเนี่ยตารางนี้ตัวเลขต่างๆเนี่ยใช้ในผู้หญิงที่ไม่ได้ตั้งครรภ์นะครับ เราไม่ได้เอา จี เอฟ อาร์ ค่าพวกนี้เนี่ยมา staging ซี เค ดี ในคนตั้งครรภ์เพราะเรารู้ว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยมีภาวะ glomerular hyperfiltration พันค่า จี เอฟ อาร์ ในผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะเทียบไม่เหมือนผู้หญิงไม่เหมือนคนทั่วๆไปนะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คืออยู่ตรงนี้ครับว่า ค่า creatinine ในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยส่วนใหญ่จะน้อยกว่าคนปกติ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปถ้าผู้หญิงตั้งครรภ์serum creatinine เกิน ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า นี่ต้องถือว่า abnormal แล้วนะครับ และถ้า serum creatinine เกิน หนึ่งจุดสอง มิลลิกรัม per deciliter เนี่ยอันนั้นต้องบอกว่า relative แล้ว kidney function เขาค่อนข้างแย่พอสมควรนะครับ เพราะอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้อง alert นิดนึงว่า creatinine ในคนท้องการแปลผลต้องระวังนะครับประเด็นที่ สอง ก็คือเวลาเราประเมินคนไข้โรคไตก็คือเรื่องของปัสสาวะนะครับก็คือการเก็บ ยู เอ แล้วก็ถ้า proteinuria ในผู้หญิงตั้งครรภ์ถ้าเกิน สามร้อย มิลลิกรัม per day เนี่ยอันนี้ถือว่าผิดปกติ ถ้าเราเจอก่อน จี เอ ยี่สิบ สัปดาห์ อันนั้นน่าจะเป็นโรคไตมาแต่เดิม แต่ถ้าเจอหลัง ยี่สิบ สัปดาห์ก็ต้องระวังภาวะ pre-eclampsia ซึ่งก็เจอร่วมกับ บี พี สูงนะครับทีนี้ อยากจะให้ดูแค่ตรงนี้ครับไม่ได้ต้องสนใจตัวเลข เวลาพูดถึง kidney disease ในผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยดู สาม อย่าง หนึ่ง blood pressure สอง serum creatinine สาม ก็คือปริมาณของ proteinuria ยู เอ dipstick หนึ่งบวกสองบวก อันนั้นถือว่าคร่าวเกินไปนะฮะเราต้องดู quantitative ก็คือปริมาณอาจจะเก็บโดย ยู พี ซี อาร์ ก็ได้ หรือยุ่งยากหน่อยก็คือเก็บ twenty-four hour urine แต่น่าเชื่อถือมากกว่านะฮะหนึ่งดู blood pressure สองดู serum creatinine ซึ่งต้องแปลผลด้วยความระวัง สาม ก็คือดูปริมาณ proteinuria ถ้าผู้หญิงที่จะตั้งครรภ์แล้วตั้งต้น จี เอฟ อาร์ น้อย มีปริมาณ proteinuria สูง แล้วก็ blood pressure สูง อันนี้ตั้งครรภ์แล้ว outcome ไม่ดีทั้งแม่แล้วก็ลูกนะครับ ทีนี้ และนอกจากนี้เนี่ยคนไข้ที่เคยมีประวัติตั้งครรภ์แล้วมี gestational hypertension หรือมีประวัติเป็น pre-eclampsia เนี่ยปรากฏว่ามี study ที่เป็น cohort study โชว์ว่าเพิ่ม risk ของการเกิด chronic kidney disease มัน risk factor ข้อหนึ่งของ chronic kidney disease ก็คือคนไข้เคยมีประวัติเป็น pre-eclampsia นะฮะอันนี้ก็เป็นอันที่สำคัญนะครับ ทีนี้ส่วนสาเหตุของการที่เราเจอ creatinine rising ในผู้หญิงตั้งครรภ์ก็ขึ้นอยู่กับไตรมาสซึ่งก็จะมีสาเหตุที่แตกต่างกัน แต่อันนึงที่เป็นปัญหาและเราได้รับ consult บ่อยๆ ก็คือกลุ่มที่เป็น glomerulonephritis หรือเรียกว่าเป็น proteinuric kidney disease เพราะว่าต้องแยกว่าเอ๊ะมันเป็นโรคไตที่เป็นมาแต่เดิม หรือว่ามันมากำเริบช่วงตั้งครรภ์หรือจริงๆเขามี pre-eclampsia นะครับเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปถ้าเราเจอภาวะ proteinuria ในคนท้องเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นคอลัมน์ซ้ายมือก็คือเป็น primary kidney disease พวกนี้เราจะตรวจเจอ proteinuria เจอ ยู เอ มี red blood cell ตั้งแต่ก่อน จี เอ ยี่สิบ สัปดาห์ ส่วนฝั่งขวามือแล้วก็เป็นโรคไตล้วนๆนะฮะคอลัมน์ซ้ายมือโดยโรคที่เจอบ่อยที่สุดก็คือ ไอ จี เอ nephropathy นะครับเป็น glomerular disease ที่เจอบ่อยที่สุดในโลกนะฮะส่วนฝั่งขวามือก็คือเป็นโรคไตที่ทำให้เกิด proteinuria ซึ่งเป็นกลุ่ม systemic disease ถ้าเป็นพวก preeclampsia ก็คือมักจะเจอ proteinuria หลัง ยี่สิบ สัปดาห์ แล้วก็เจอร่วมกับ บี พี สูงถูกไหมครับ นอกจากนี้ condition อื่นที่เราเจอก็คือคนไข้เป็นเบาหวานตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์นะฮะ จี ดี เอ็ม ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำให้เกิด proteinuria นะครับ แล้วก็พวก chronic hypertension หรือคนไข้เป็น เอส แอล อี หรือมีพวก viral hepatitis เพราะฉะนั้นคอลัมน์ขวามือเนี่ยส่วนใหญ่เราต้องการเจาะเลือดเจาะ serology เพื่อช่วยวินิจฉัยเวลาเราเจอคนไข้ตั้งครรภ์ที่มี proteinuria นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องดูเรื่องของ onset ว่าเราเจอตั้งแต่ก่อน ยี่สิบ สัปดาห์ หรือเรามาเจอหลัง ยี่สิบ สัปดาห์นะครับ ทีนี้ การวินิจฉัยคนไข้ที่เป็น proteinuric kidney disease ส่วนใหญ่เนี่ย definite diagnosis ก็คือการทำ kidney biopsy โดยทั่วไปเรามักจะไม่ recommend ให้ทำ kidney biopsy ก่อน จี เอ หลัง จี เอ ยี่สิบสี่ สัปดาห์ เพราะว่าโอกาสเกิด bleeding complication สูง ถ้าจะทำในเคสที่จำเป็นต้องทำควรทำก่อน จี เอ ยี่สิบสี่ สัปดาห์นะครับ ทีนี้ถามว่าทำในกรณีไหน อันนี้ผมก็เอาเฉพาะตัวกรอบสีแดงนะฮะ ถ้าคนไข้มี serum creatinine rising ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ ยู เอ เจอ active sediment คือมี red cell เยอะๆ แล้วก็มี proteinuria สูงๆเนี่ยสามพารามิเตอร์เนี้ยฮะที่สำคัญ อันนั้นนะควรจะ consider kidney biopsy ก่อน ยี่สิบสี่ สัปดาห์ถ้าเป็นไปได้นะครับ ทีนี้ในคนไข้การ management เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นกลุ่มคนไข้โรคไตที่เจอร่วมกับ proteinuria ที่เป็นจากโรคไตโดยเฉพาะ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นตั้งแต่ก่อน ยี่สิบ สัปดาห์แล้ว ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะมีบวม มี บี พี สูง มี proteinuria ที่สำคัญคือจะเจอ hematuria ที่เป็น dysmorphic red cell นะ อันนี้ไม่ใช่feature ของ preeclampsia ถ้าเจออันนี้ร่วมกับ proteinuria ต้องระวังเป็นโรคไตนี่แหละนะ แล้วก็ ถ้าโดยทั่วไปถ้า proteinuria เกิน หนึ่ง กรัม per day ในคนท้อง อันนี้ก็เป็น marker ที่ไม่ค่อยดี เราบอกเกิน สามร้อย มิลลิกรัม per day อันนั้นเรียก abnormal เกิน หนึ่ง กรัม per day อันนี้ signal ว่า prognosis ไม่ค่อยดีนะครับ ยาส่วนใหญ่ที่ช่วยลด proteinuria ในคนไข้ที่ไม่ได้ท้องเนี่ยก็คือ enalapril losartan แต่เรารู้ว่ายาพวกนี้เราไม่ให้ในคนท้องโดยเฉพาะหลังไตรมาสแรก มันก็เป็นข้อจำกัดในคนท้องที่มี proteinuria เพราะเราก็ไม่ค่อยจะมีoption ที่จะให้ยาเพื่อช่วยลด proteinuria เขานะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยส่วนยากดภูมิคิดว่าน่าจะมีผ่าน session นี้มาแล้ว ว่ายากดภูมิบางชนิดเนี่ยสามารถใช้ในคนตั้งครรภ์ได้นะครับ อย่าไปหยุดเขาเช่นพวก hydroxychloroquine หรือ azathioprine พวกนี้ยังใช้ได้นะครับในคนท้อง แล้วก็สไลด์สุดท้ายแล้ว ถ้าคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องตั้งเป็นคนไข้ตั้งครรภ์แล้วก็มีเรื่อง chronic kidney disease ด้วยเนี่ยสามพารามิเตอร์ที่เรามอง หนึ่ง ก็คือตัว serum creatinine สอง ก็คือ level ของ proteinuria สาม คือ blood pressure ถ้า creatinine สูงสูงๆเกินจุดแปดจุดเก้าอย่างเงี้ย proteinuria เยอะโดยเฉพาะเกิน หนึ่ง กรัม per day B P control ไม่ได้เลยเกิน ร้อยสี่สิบ เก้าสิบ อันนี้ prognosis ไม่ดีถูกไหมฮะ ทั้งไม่ดีทั้งแม่แล้วก็ลูกนะฮะ ทีนี้ target ของ blood pressure ในคนไข้โรคไตที่ตั้งครรภ์โดยทั่วๆไปก็ประมาณ ร้อยสามสิบ แปดสิบ แล้วก็อย่าให้ too low ก็คือน้อยกว่า ร้อยสิบ เจ็ดสิบ อันนั้นก็ไม่ดีนะครับ ยาลดความดันผมคิดว่าทุกท่านเชี่ยวชาญกว่าผมอยู่แล้วว่ายาอะไรที่สามารถใช้ได้ เช่น nifedipine methyldopa เป็นต้น ส่วนใหญ่ยาที่เราไม่ให้ค่อนข้างจะแน่นอนก็คือยากลุ่ม เอ ซี อี ไอ เอ อาร์ บี แล้วก็ diuretic ถ้าไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ในคนไข้ที่เป็น chronic kidney disease indication ของการทำ hemodialysis ตัวเลขจะไม่เหมือนในคนทั่วไปนะ ถ้า BUN เกิน ห้าสิบถึงหกสิบ หรือ จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า ยี่สิบ ซึ่งถ้าเป็นคนไข้ที่ไม่ได้ตั้งครรภ์เราไม่ฟอกอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นคนไข้ตั้งครรภ์ตัวเลขเท่านี้ถือว่า kidney function นี่ very poor มาก ๆ เรา consider เรา consider ที่จะเรื่องของ hemodialysis นะครับ แล้วก็ในคนไข้ breastfeeding เนี่ย enalapril ให้ได้นะ แต่ยา losartan ซึ่งเป็นกลุ่ม เอ อาร์ บี นี่ให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้คลอดแล้วแล้วก็ตั้งครรภ์แล้วก็มีปัญหาโรคไตคลอดแล้วแล้วก็มีโรคไต บี พี สูง มีproteinuria ตอนช่วง breastfeeding enalapril ให้ได้ แต่ว่ายา losartan ยังไม่ควรให้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นสรุปประเด็นสำคัญเท่านี้ครับ
โอ้สุดยอดครับได้กระชับประเด็น มีคำถามไหมฮะคำถามว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะโอ้สุดยอดครับวันนี้ได้ที่ว่าได้ครบเครื่องทุกๆ disease เลย จริงๆมีหลายเรื่องที่ยังไม่ได้มีด้วยนะ เดี๋ยวมีครั้งต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวขอบคุณอาจารย์กิรวีก่อนเลยครับ ที่ได้เป็น session สุดท้ายด้วย แล้วก็กระชับได้ดีมากเลย ขอบคุณนะครับ ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์อีกครั้งหนึ่งฮะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
อ๋อจริงๆขอเสียงปรบมือให้ตัวทุกท่านด้วยนะฮะก่อนจบครับอาจารย์รัตนาอาจารย์รัตนานะฮะอาจารย์รัตนาครับทุกท่านเตรียมเก็บของแล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นครับเดี๋ยวขอให้อาจารย์รัตนากล่าวขอบคุณทุกท่านก่อน จริงๆต้องขอบคุณทุกท่านนะที่อดทนตาปรือตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนะฮะยังอยู่ทุกวันนี้อาเรียนเชิญอาจารย์รัตนาครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะในนามตัวแทนของศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ทางด้านการวินิจฉัยและรักษาทารกในครรภ์นะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านโดยเฉพาะผู้เข้าร่วมอบรมที่อยู่กับเราจนถึง session สุดท้ายนะคะซึ่งอัดแน่นมากๆนะคะก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณวิทยากรทั้งสามสิบแปดท่านที่มาในวันนี้นะคะขอขอบคุณบริษัทยาแล้วก็บริษัทเครื่องมือแพทย์บริษัทแลบที่สนับสนุนการจัดงานของเราในครั้งนี้นะคะแล้วก็หวังว่าปีหน้านะคะ The Third
มีนา
The Third นะคะเดี๋ยวยังไม่ได้กำหนดวันเอ่อยัง
มีวันแล้ว
The Third นะคะ North East MFM Forum สองพันยี่สิบห้า เราจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ได้รับความสนับสนุนจากบริษัททุกๆ บริษัทเหมือนกับที่เราได้รับการสนับสนุนในวันนี้ แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นว่าเราจะสรรหาหัวข้อที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ แล้วเราก็จะสร้างเครือข่ายนะคะให้กับหน่วยงานที่จะทำทางด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกต่อไปนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพก็ขอสวัสดีนะคะค่ะ